ทุกท่าน มาลองไลฟ์สดดูนะคะ พามาดูดอกลำดวนหลังบ้านนะคะ ดอกลำดวนนะคะ ปลูกอยู่หลังบ้านเลยนะคะ ติดบ้านเลย ดอก เยอะมาก อืม หอมพี่น้อง ตอนเย็นๆนี่โอ้ยลมมา หอมหลอกลำดวน นี่ตัวนี้ดกมากเลย ลาเอาโทรศัพท์กันนั้นให้ยายหน่อยสิ ลา เอาโทรศัพท์เครื่องเล็กให้ยายหน่อย เร็วๆครับ แป๊บนึงเดี๋ยวเร็ว
พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ลองใช้ดูนะครับ ได้ผลเป็นประการใดก็มาคอมเมนต์ด้านล่างให้ได้รับ
จะพามาดูดอกลำดวนนะคะ
ยายจ๋าในดอกลำดวน อยู่นั่นเหรอ ไปดูด้วย
อ่านี่ไงดอกลำดวน
ไหนล่ะครับ
ดอกลำดวนหอมๆเลย
สีเหลืองเหรออันที่เป็นสีเหลืองเหรอ นี่ไงยาย อันนี้มันจะโตแล้วเนี่ย ยาย
ครับ
อันนี้มันจะโตแล้วเนี่ยมันแตกนี่ แล้วข้างในเป็นสีแดง ข้างในเป็นสีแดง
นี่เห็นไหมครับ
แล้วข้างใน
นี่ดอกกินหอมมากเลยไหนครับ
นี่ไงข้างในเป็นสีแดง
อืมดอกมันเยอะ
นี่ข้างในเป็นสีแดง
ใช่ หอมมาก
นะขอดมหน่อย โอ้ยหอมเอาไปทำเอาไปทำเอาไปใส่กับชาไหม เอาไปนอนแช่ในอ่างน้ำแล้วก็จะได้หอมหอมอ่ะยาย
นี่ค่ะ ตอนนี้ก็หอมแล้ว
โอ้โห
หอมมากเลย
ยาย
เดี๋ยวพามาดูข้างในบ้านเรา
โอ้โห
อื
เรา
มดอกลำดวน
เวลาเราเวลาเราแบบ
นี่เห็นไหมอยู่ใต้ชายคาเลยนะคะ ดอกหอมๆกลางคืนหอมมาก
เวลาเราแบบแบบ เราคิดว่าตัวไม่หอมแล้วก็หยิบแล้วก็เอามาดม
สวัสดีค่ะพี่นิกร พี่นิกรหนูลองไลฟ์สดดูเขาบอกว่า ให้ไลฟ์สดมั่งนะคะพี่นิกรก็เลยพามาดูดอกลำดวนค่ะ หลังบ้านนะคะ นี่
เอ้ย
พอ เห็นบอกว่าหลายๆคนบอกว่าให้ลองไลฟ์สดนะคะ เนี่ยนะคะพี่ ปลูกไว้หลังบ้านเลยพี่พี่นิกร แฟนชอบ <laughs> บอกมันหอมดีก็เลย มาปลูกนะคะ เนี่ย ตอนนี้ดอกบานเต็มเลย กลางคืนนี่หอม
อย่าให้แต่ว่านั่ง
พอดีเหรียญไม่ไปไหนมาไหนเลยพี่นิกรก็เลยเมื่อวานคุยกับน้องกาซ่าน้องกาซ่าบอกพี่พี่นาวาลองไลฟ์สดดู ก็เลยลองลองดูวันนี้ลองดูสัก ห้านาทีสิบนาทีเนาะพี่ ก็เลยพามาดูใกล้ๆบ้านนี่แหละยังไม่ไปไหนเดี๋ยววันหลังค่อยว่ากันอีกทีนึง เนี่ยพี่ ต้นลำดวนซื้อมาปลูกนั่นนี่ <laughs> ไม่ใช่ว่าไปขุดมานะพี่ แฟนเขาซื้อมาปลูกแล้วดอกมันโอ้โห ตอนนี้ดอกดกมากร่องหอม ต้นหนึ่งแพงแพง
ยายหนูอยากทำเหมือนกัน
จะตัดก็ไม่ให้ตัดนะคะนี่อยู่ใต้ชายคาบ้านบอกไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดมันหอม รอให้ดอกมันยุบก่อนค่อยตัดพี่ พี่นิกรสบายดีนะคะ
รอให้ดอกมันโตจนหมดก่อนเหรอ
อ่ามันก็จะมีก็จะมีมีลูกมันด้วยอ่ะพี่
เอาทำไมถึงอันนี้มันขาดอ่ะ
ไหนครับ
อันนี้
อันนี้คุณยายตัดครับคุณยายตัดออกตอนนี้มัน มันมันชนประตูลูก
เนี่ยมันจะเกิน
โอ้โหดอกมันหอมมากเลย
ถ้าเกิดมันหันไปทางนี้มันก็จะเปลี่ยนหันไปทางนี้ใช่ไหมอ่ะ
ค่ะผม
เปลี่ยนไปแล้วก็อันนี้ก็จะตรงไปนู่น
ใช่พี่สิบถึงสิบห้านาทีนี่แหละพี่ลองดู
สิบห้านาทีไม่ทันใจอย่างเร็ว
เอาเป็นวันเอาพี่ วันละนิดละหน่อยลองดู แต่ไม่รู้ว่ามันเปิดสร้างรายได้หรือเปล่าพี่หนูก็ยังไม่ได้ดูเลย <laughs> เปิดยังไงอันนี้เราทดลองดูมันเปิดสร้างรายได้ตรงไหนก็ยังไม่เห็นเลย
สร้างรายได้ก็คือ
เดี๋ยวต้องถามเพื่อนๆอีกว่าสร้างเปิดสร้างรายได้เปิดช่องไหนตรงไหนอีก
ยายยายก็ตัดลูกไปขายดิถ้าเกิดมันโตแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนลูกมันตัดไม่ได้เดี๋ยวลูก
ตัดอันที่มันโตปุ๊บแล้วก็เอาไปขายมันจะได้หอมๆเขาก็เก็บเอาไป
ครับ มันจะหอมมากเลย
นี่เราก็เก็บเอาไปขายไปขายเอาไหม
เก็บอะไรไปขาย เก็บดอกลำดวนแล้วเหรอลูก
เออ ตัดไปเก็บมันแล้วก็เอาไปแช่บ่อ
<laughs> นี่คุณตาห่วง
ออนเซ็นอ่ะเอาไปแช่บ่อออนเซ็นแล้วมันก็จะได้หอมๆไง
เออคุณตาห่วงมาก ดอกลำดวน มันดกมากเลย
ตาไม่ต้องห่วงก็ได้ขนาดนั้นหรอก เราก็ไป ยายตอนนี้มันโตยังเนี่ยถ้าเกิดมันบานหมดอ่ะ
พี่นิกรฝนตกไหมทางบ้านพี่นิกรโอ้ทางนี้ร้อนมากเลยพี่ พยากรณ์ว่ามีฝนตกโอ้ไม่เห็นมีเลย ร้อนมากๆสี่สิบ ทะลุสี่สิบองศาไปแล้ว
กลายเป็นศูนย์องศา
โอ้เดี๋ยวพามาดูมะม่วง โอ้นี่มะม่วงเรา
ฮะ
มะม่วง
อันนี้เหรอ
มะม่วง
นี่ของจริงเหรอ
โอ้เดี๋ยวจะต้องใช้ไม้ค้ำใหม่แล้วเนี่ย
ถ้าปลูกมะม่วงสองต้นเหรอ
ครับ มีมะม่วงด้วยครับ
อันนี้ไม่มีใครขโมยใช่ไหม มะม่วง
สร้างรายได้เปิดไปช่องตรงไหนเนาะ สวัสดีค่ะเจ๊วา เจ๊วาคนสวย สวัสดีค่ะ เจ๊วา ลองไลฟ์ดูนะพี่ ไม่รู้จะไปยังไงมายังไง เปิดสร้างช่องรายได้ตรงไหนก็ยังไม่เห็นเลย
ยายจ๋ามันโตยัง
พามาดูมะม่วงพามาดูดอกลำดวนค่ะเจ๊วา ลองไลฟ์สดดูสักสิบนาที
ยายจ๋ามันโตไหมอ่ะอันเนี้ยแบบเนี้ยมันโตยัง เนี่ยแบบเนี้ยมันโตยัง
อันนี้ยังไม่โตครับ
อ๋อมันต้องเป็นสีเขียวตัวใหญ่ๆเหรอ
ลองดูเนาะเจ๊วาเนาะลอง เมื่อวานคุยกับน้องกาซ่าน้องกาซ่าบอกว่าพี่นวาลองไลฟ์ดูนะก็เลย วันนี้ก็เลยทดลองดูเนาะ จะเป็นยังไงยังไม่รู้เลย ยังยังหาที่อ่าเปิดสร้างรายได้ยังไม่เห็นเลยค่ะ พี่เศรษฐีสวัสดีค่ะ เศรษฐีนะคะ เศรษฐีหมื่นล้านสวัสดีนะคะ วันนี้ลองไลฟ์สดดูนะคะ นี่ก็เลยพามาดูมะม่วงมาดูดอกลำดวนอยู่หลังบ้าน นะ อันนี้มะม่วงมะม่วงมีกิ่งเดียวเด้อ ด้านนู้นไม่ติดติดแต่ด้านนี้นะคะนี่ นี่อยู่หลังบ้านเลย กำลังเตรียมงาน พอดีจะมีงานบุญเนาะก็เลย เก็บนั่นเก็บนี่ พามาดูหลังบ้าน แล้วก็มาดูต้นลำดวนหลังบ้านนี่ต้นนี้ นี่ค่ะ นี่ดอกลำดวน ดอกลำดวนหลังบ้าน ดกดกเลยค่ะเจว่า หอมหอม อยู่หลังบ้านอยู่ชายคาบ้านเลยนะคะ สวัสดีค่ะสาวไทย วันนี้พี่นวาลองไลฟ์สดดูเนาะจะเป็นยังไง นะคะ ทักทายทุกคนนะคะ เจว่าเหรียญเหรียญนั่นพี่นวาบ่ท่านได้ไปไสมาไสเลยเนาะ เลยลองดูเนาะเจว่าเนาะสักสิบถึงสิบห้านาทีเขาบอกว่าประมาณนั้นเนาะ ก็เลยลองลองดู
แล้วมันสามารถปีนได้
น้องนวาตกนะลูก
โอเคครับ
อ้าว ลองดูเนาะ เอ๊ะอยู่หลังบ้านเลย พามาดูมะม่วง เดินเดินอยู่แถวหลังบ้านนี่แหละยังไม่ได้ไปไหนเดี๋ยววันหลังจะลองไลฟ์ดูไกลๆเนาะอันนี้ก็ทดลองดูนะเจ๊วา เดี๋ยวจะทักหาเจ๊วา นะคะทักทายกันนะคะ ได้จักเหรียญมาตี กำลังได้สามสิบเจ็ดเหรียญหนึ่งเจ๊วา สามสิบเจ็ดเหรียญปีปีละสิบเหรียญพะนะ โอ้ยยังว่าย่ำใดบุสิได้เต็มร้อยคือเจว่า เจว่าเต็มร้อยแล้ว
เป็นเป็นหมื่นอ่ะมีต้นไม้ต้นเยอะๆข้างหน้าก็มีต้นมะม่วง
มีมะม่วงอันนี้มะม่วง มะม่วงกะล่อน
ยายจ๋าต้นข้างหน้าข้างหน้าอยู่หน้าบ้านคือต้นอะไรอ่ะ
ต้นมะม่วงเหมือนกันลูกแต่มันไม่เป็นลูกมันไม่มีลูกปีนี้ไม่มีมีต้นเดียวเนี่ย
อ๋อเพราะว่ามันแก่มันจะตายแล้วใช่ไหมยาย
ใช่
อันนี้ยังไม่ตายเพราะว่ามันเหลือใบเต็มเลยเพราะนั้นอ่ะมันแห้งจะตายหมดแล้ว
เจ๊วาเข้ามาเจ๊วาเห็นเห็นงัวน้อยไหม เห็นงัวน้อยบอเดี๋ยวเลี้ยงงัวบอ
เลี้ยงครับ
ว่าน่าจะว่าน่าจะมีเพราะว่าบ่ท่านได้เปิดเปิด เปิดหมองนั่นอยู่ตรงใดเนาะ
ยายเห็นมือหนูไหม
เอาพริกเกลือมานำบ่ เอาพริกเกลือมานำ กำลังแซ่บเลยนี่กำลังกินสมแซ่บๆเลย
ยายหนูขอดูมือหนูหน่อย มันแต่ยังไง
โดนค่ะกระเจว่าเพราะว่าบ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ ก็เลยจะลองเฮ็ดคือเจว่าเบิ่งลองไลฟ์สดเบิ่ง
โอ้ ยทำไม่ได้
บางมื้อนะคะ
อีอะไรเนี่ยมันเน่าแล้ว
โอ้บ่ ไลฟ์สดก็ยังหาหม่อง หม่องเปิด
อี
นั่นบ่ได้อยู่นะคะเจว่า
นี่ตัวที่มันยังไม่
บ่มีว่าซั่นบ่มี
ยาย
แสดงว่าบ่ได้ได้เปิดมันอยู่หม่องใดบุค่ะเจว่ามันมันต้องเปิดก่อนก่อนที่เฮาสิเข้ามาแหละแต่ว่าตะกี้ก็เฮ็ดได้อยู่บัดนี้เฮ็ดบ่เป็นเลยแล้ว
ตัวเล็กๆอ่ะ ยายมันเน่าอ่ะ
แต่แต่เขาไลฟ์สดนี่กำลังงมหาพ่อนี่แหละค่ะ
มันเน่า
ลืมหมดแล้วนะคะไม่ได้เขาไล่สดโดนหลายก็เลยลืมเนาะค่ะเจ๊ว่า ก็เลยจักสิเขาไปหมองใด เดี๋ยวแล้วสิสิหาใหม่
ยาย ยาย ยาย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยาย
ขอบคุณค่ะสาวไทย ขอบคุณมากเลยนะคะ
ยาย
เจว่าเจว่าขึ้นเจว่าเอาเข้าไปหมองใดเจว่ายังเป็นเปิดสร้างรายได้ได้ ลืมแหม่ค่ะเจว่าหาตั้งเด็กหาบ่พอแหม่ โอ้ยหมกม่วงนี่กำลังแสบแบบหมกม่วงกำลังกินสมเลยเจว่านี่ กำลังสมสุดยอดเลยค่ะ
ยายจ๋า
สาวไทยเปิดสร้างรายได้หรือยังคะของสาวไทยนะคะ
แล้วเวลาต้นมะลิมันโตมันทำมันจะเป็นยังไง
หอมครับ ต้นมะลิตัวก็หอมหอมมันดอกลำดวนละลูก
แล้วเวเวลารูปมันจะเปลี่ยนรูปร่างมัน
ไม่เปลี่ยนครับ
มันก็จะเป็นเหมือนเดิมเหรอ
คุณเศรษฐี เปิดสร้างรายได้หรือยังคะ
ยายอันนี้หนูกินเลยนะ ยาย ยายจ๋า อันเนี้ยดอกดอก
อ๋อของสาวไทยยังยังขาดชั่วโมงเนาะเพราะว่า
ดอกนี้หนูกินขาเลยนะ
หลังคาเต็มแล้วเนาะยังขาดหลักกิโล สาวไทยลองไลฟ์สดดูนะคะเปิดจะได้ชั่วโมงจะได้เปิดสร้างรายได้ได้ โอ้เพิ่งได้พันกว่าๆเองไลฟ์สดเลยค่ะถ้างั้น ถ้าไลฟ์สดชั่วโมงจะไปไวนะคะ เห็นซับเยอะแล้วหลังคาเยอะแล้วเนาะของของสาวไทยหลังคาเยอะแล้วนะคะ ใช่ค่ะท่านเศรษฐีต้องขึ้นเวที อ๋อเปิดแล้วนะคะ เปิดแล้วน่าจะไปไวอยู่เนาะเพราะว่าของท่านเศรษฐี ลงคลิปบ่อย แต่ไม่มีอะไรเปิดแล้วแต่ไม่มีรายได้เดี๋ยวก็มีค่ะเดี๋ยวก็ได้ อันนี้ยังเพิ่งได้สามสิบสามสิบเจ็ดเหรียญนะคะ ไม่ค่อยได้ลงคลิป ไม่ได้ไลฟ์สดด้วยนะคะเดี๋ยวจะลองไลฟ์ไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวคืนนี้ต้องไปทำการบ้านหาที่เปิดสร้างรายได้อีก โอ้ยเจวา เจวาทักมาบอกหน่อยนะคะว่าเปิดไปตรงไหน ไลฟ์วันละสิบรอบเห็นท่านเศรษฐีก็ไลฟ์ทุกวันเนาะ วันละสิบยี่สิบคะแนนยี่สิบนาที อันนี้ทดลองไลฟ์ดูก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะทนการทดลองไลฟ์สดวันนี้เนาะ พามาดูมะม่วงกับ อ่า ดอกลำดวนหลังบ้านนะ ปลูกไว้หลังบ้าน การทดลองดูนะคะ ว่าจะ ขึ้นยังไงมายังไง ไม่ได้ขึ้นนานลืม บอกเลยว่าลืมนะคะ เปิดสร้างรายได้ก็ยังหาไม่เจอนะคะนี่ไลฟ์สด ก็เลยทดลองดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ สักวันสองวันนะคะ แล้วก็จะจะทำเหมือนเจวาเนาะเจวาไลฟ์สดทุกวันเจวาไปไกลแล้วนะคะ ใช่ค่ะ สู้ๆทุกบ้านค่ะ เก็บชั่วโมงว่ายากแล้วนะ มาเก็บเหรียญยิ่งยากกว่าไปอีกนะคะ กว่าจะได้สิบเหรียญสิบเหรียญเสร็จมาแล้วก็จะมาเก็บให้ได้ร้อยเหรียญอีก โอ้ย นานกว่าจะได้เงินพี่ยู กว่าจะได้เงินพี่ยูใช้นานมาก เดี๋ยวจะทดลองไลฟ์นะคะ ตอนนี้จะเริ่มไลฟ์มั่งแล้วล่ะนะคะวันละนิดละหน่อยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกบ้านทุกไลฟ์ทุก love นะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่วันหลังค่ะ สวัสดีค่ะ ขอลงนะคะ
ยายจ๋า